ท่ามกลางลมหนาวที่พัดกระโชกในวันที่ 30 ธันวาคมปีหนึ่งที่โลกจำไม่ลืม ผืนดินที่เคยชุ่มโชกไปด้วยเลือดและน้ำตาจากสงครามที่ยืดเยื้อมานานนับปี บัดนี้กำลังจะได้รับการเยียวยาบาดแผล กองทัพสองฝ่ายที่เคยเป็นดั่งอริราชศัตรู ผู้ซึ่งบาดเจ็บล้มตาย สูญเสียกันไปมากมายเหลือคณานับ ในที่สุดก็ตัดสินใจยุติความบ้าคลั่งนี้ลง ไม่ใช่ชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่มันคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติทั้งมวล ที่กล้าหาญพอจะเลือกเส้นทางแห่งสันติ ณ ห้องประชุมเล็กๆ ที่เงียบสงบ แต่กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียดและน้ำหนักของประวัติศาสตร์ แสงเทียนจากโคมไฟโบราณส่องสว่างกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แววตาที่เคยแข็งกร้าวบัดนี้กลับแฝงไปด้วยประกายแห่งความหวังอันริบหรี่ เอกสารสำคัญที่ร่างขึ้นด้วยความยากลำบาก ถูกกางออกบนโต๊ะไม้เก่าๆ ตัวอักษรทุกตัวที่เขียนขึ้นด้วยความระมัดระวังกำลังจะถูกจารึกเป็นประจักษ์พยานแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ปลายปากกาขนนก ด้ามหนึ่งในมือของแม่ทัพผู้เกรียงไกรจากฝ่ายหนึ่ง อีกด้ามหนึ่งในมือของผู้นำจากอีกฝ่าย ปลายปากกาที่จะขีดเขียนจุดสิ้นสุดของยุคมืดมิด และเปิดประตูสู่รุ่งอรุณใหม่ เสียงปากกาที่จรดลงบนแผ่นกระดาษ เสียงที่บางเบาแต่กลับสะท้อนก้องไปทั่วทั้งโลก มันไม่ใช่แค่การเซ็นชื่อ แต่มันคือพันธสัญญาที่แกะสลักลึกลงไปในจิตวิญญาณของผู้คนทุกหมู่เหล่า เป็นคำมั่นสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ว่าจะไม่หันคมดาบเข้าหากันอีก จะไม่ยอมให้ความเกลียดชังและการแก้แค้นปลุกปั่นสงครามให้ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง เป็นวันที่โลกได้พักหายใจจริงๆ บอกเลยว่าโล่งอกกันไปทั้งโลก ความโล่งอกที่ยากจะพรรณนา ทันทีที่หมึกแห้งสนิท เสียงระฆังจากหอนาฬิกาเก่าแก่ก็ดังกังวานไปทั่วทิศ เป็นสัญญาณแห่งการสิ้นสุดของความขัดแย้ง และการเริ่มต้นของบทใหม่ในประวัติศาสตร์ ทั่วทั้งแผ่นดินที่เคยระอุด้วยไฟสงคราม ที่เคยมีแต่เสียงปืนและเสียงร้องไห้ บัดนี้กลับมีเพียงลมหายใจแห่งสันติภาพพัดผ่าน ผู้คนหลั่งไหลออกมาจากบ้านเรือนด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติที่ไม่อาจกลั้นไว้ได้ เด็กๆ วิ่งเล่นหัวเราะอย่างสดใสอีกครั้งบนซากปรักหักพังของความขัดแย้ง ดอกไม้แห่งความหวังเริ่มผลิบาน ส่งกลิ่นหอมกรุ่นไปทั่วทุกหัวระแหง วันที่ 30 ธันวาคมจึงไม่ได้เป็นเพียงวันที่สนธิสัญญาถูกลงนาม แต่มันคือวันแห่งคำสัญญา คำสัญญาที่โลกเฝ้ารอคอยมาแสนนาน คำสัญญาที่จะปกป้องอนาคตของคนรุ่นหลัง คำสัญญาที่จะสร้างโลกที่ปราศจากความหวาดกลัว เป็นวันประวัติศาสตร์ที่ทำให้เห็นว่าแม้ในความมืดมิดที่สุด แสงสว่างแห่งความหวังก็ยังคงมีอยู่เสมอ หากมนุษย์เลือกที่จะจับมือกัน สันติภาพก็ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ